ที่จะ เลยเวลาของเขาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ยาวมากทุกคนนี่เลยค่ะนู่นเขาจะเลื้อยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะคะ สูงขึ้นไปนู่นเลยนะคะ ทุกคน ความยาวของเขาทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เก็บถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เก็บถั่วฝักยาวกันนี่ค่ะ ทุกคนนี่นี่นี่ดู กินกันไม่ทันแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่ค่ะ ยาวมาก นี่ฝักนี้ฝักใหญ่มากทุกคน อุ้ย ความยาวของเขาทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เก็บถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วเก็บ เดี๋ยวหล่นลงมาหมดนี่ พอแล้วค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วที่เราปลูกไว้ในโรงเรือนนะทุกคน สวยงามมากๆเลยทุกคนดูความดกแล้วก็ความยาวของถั่วฝักยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะต้องไปเก็บถั่ว นี่เลยค่ะ อยากกินก็เดินเข้ามาในรั้วนี่เลยค่ะทุกคน ขึ้นไปเก็บเอาบนนู้นเลยนะคะเดี๋ยวก่อนนี่ค่ะฝักยาวยาวมากนี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะทุกคนนี่ค่ะ ความยาวของถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะยาวสมชื่อของเขาเลยนะคะ สูงขึ้นไปนู่นเลยนะคะทุกคน ถั่วเก็บ เดี๋ยวหล่นลงมาหมดนี่ พอแล้วค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วทุกคนนู่นนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นเลยจ้ะ บนหลังคานู่นค่ะทุกคนใครอยากกินถั่วเอาบันไดมาเก็บเอานะคะทุกคนนี่ความยาวของเขาทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เก็บถั่วฝักยาว อันนี้ถั่ว ฝักยาวสวยๆในโรงเรือนของเรานะเก็บ เดี๋ยวหล่นลงมาหมดนี่ พอแล้วค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้วฝักยาวยาวมากนี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะทุกคนนี่ค่ะ ความยาวของถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะยาวสมชื่อของเขาเลยนะ เก็บกันสดๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน สุดยอดมาก ยาว แล้วก็ฝักใหญ่ด้วยนะคะทุกคนถั่วฝักยาว นู่นทุกคนดูนู่น โอ้โห สุดยอดมากๆทุกคนฝักยาวนะคะทุกคน สุดยอดมากๆเลยทุกคนนี่ค่ะวันนี้เข้าสวนนะคะถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้ในโรงเรือนนะคะ มาดูความยาวของถั่วฝักยาวกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่ม นู่นค่ะทุกคนยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ สุดยอดขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ฝักยาวยาวมากนี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะทุกคนนี่ค่ะ ความยาวของถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะยาวสมชื่อของเขาเลยนะคะทุกคนนู่นนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นเลยจ้ะ บนหลังคานู่นค่ะทุกคนใครอยากกินถั่วเอาบันไดมาเก็บเอานะคะทุกคนนี่วันนี้เข้าสวนนะคะถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้ในโรงเรือนนะคะ มาดูความยาวของถั่วฝักยาวกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มฝักยาวยาวมากนี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะทุกคนนี่ค่ะ ความยาวของถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะยาวสมชื่อของเขาเลยนะทุกคน อ่ะ เก็บนี่เลยค่ะ ถั่วฝักยาวอุ้ย นะคะเราก็เป็น เกษตรกรนี่แหละค่ะทุกคนเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลอดภัยค่ะออร์แกนิกนะคะ แล้วนะทุกคน ถั่วฝักยาวยาวๆของเรานะคะ นี่เลยจ้ะ นู่นนู่นขึ้นไปบนนู้นด้วยทุกคนนู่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 น เก็บ เดี๋ยวหล่นลงมาหมดนี่ พอแล้วค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็ยาวยาวเนี่ยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยพอถั่วฝักยาวก็ยาวทั้งยาวทั้งดกนี่ยังมีดอกอยู่นะคะทุกคนนี่ค่ะ คือเราปลูกในโรงเรือนเนาะทุกคนถั่วฝักยาว นู่นทุกคนดูนู่น โอ้โห สุดยอดมากๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่เราปลูกไว้ในโรงเรือนนะทุกคน สวยงามมากๆเลยทุกคนดูความดกแล้วก็ความยาวของถั่วฝักยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะต้องไปเก็บถั่ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูถั่วฝักยาวนะคะ เก็บกันสดๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน สุดยอดมาก ยาว แล้วก็ฝักใหญ่ด้วยนะคะทุกคนนะคะเราก็เป็น เกษตรกรนี่แหละค่ะทุกคนเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลอดภัยค่ะออร์แกนิกนะคะ เก็บ เดี๋ยวหล่นลงมาหมดนี่ พอแล้วค่ะได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว กินกันไม่ทันแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่ค่ะ ยาวมาก นี่ฝักนี้ฝักใหญ่มากทุกคน อุ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่เราปลูกไว้ในโรงเรือนนะทุกคน สวยงามมากๆเลยทุกคนดูความดกแล้วก็ความยาวของถั่วฝักยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะต้องไปเก็บความยาวของเขาทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เก็บถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วแล้วนะทุกคน ถั่วฝักยาวยาวๆของเรานะคะ นี่เลยจ้ะ นู่นนู่นขึ้นไปบนนู้นด้วยทุกคนนู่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 น นี่เลยค่ะ อยากกินก็เดินเข้ามาในรั้วนี่เลยค่ะทุกคน ขึ้นไปเก็บเอาบนนู้นเลยนะคะเดี๋ยวก่อนนี่ค่ะที่จะ เลยเวลาของเขาแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ยาวมากทุกคนนี่เลยค่ะนู่นเขาจะเลื้อยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยนะคะ ทุกคนนู่นนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นเลยจ้ะ บนหลังคานู่นค่ะทุกคนใครอยากกินถั่วเอาบันไดมาเก็บเอานะคะทุกคนนี่ที่เราปลูกไว้ในโรงเรือนนะทุกคน สวยงามมากๆเลยทุกคนดูความดกแล้วก็ความยาวของถั่วฝักยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะต้องไปเก็บถั่ว ก็ยาวยาวเนี่ยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยพอถั่วฝักยาวก็ยาวทั้งยาวทั้งดกนี่ยังมีดอกอยู่นะคะทุกคนนี่ค่ะ คือเราปลูกในโรงเรือนเนาะทุกคนวันนี้เข้าสวนนะคะถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้ในโรงเรือนนะคะ มาดูความยาวของถั่วฝักยาวกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มวันนี้เข้าสวนนะคะถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้ในโรงเรือนนะคะ มาดูความยาวของถั่วฝักยาวกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มค่ะทุกคนนู่นนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นเลยจ้ะ บนหลังคานู่นค่ะทุกคนใครอยากกินถั่วเอาบันไดมาเก็บเอานะคะทุกคนนี่ที่เราปลูกไว้ในโรงเรือนนะทุกคน สวยงามมากๆเลยทุกคนดูความดกแล้วก็ความยาวของถั่วฝักยาวแล้วก็ความสูงที่เราจะต้องไปเก็บ ถั่วฝักยาวสวยๆในโรงเรือนของเรานะคะเราก็เป็น เกษตรกรนี่แหละค่ะทุกคนเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลอดภัยค่ะออร์แกนิกนะคะ ทุกคน อ่ะ เก็บนี่เลยค่ะ ถั่วฝักยาวอุ้ย ทุกคนนู่นนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่นเลยจ้ะ บนหลังคานู่นค่ะทุกคนใครอยากกินถั่วเอาบันไดมาเก็บเอานะคะทุกคนนี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูถั่วฝักยาวนะคะ เก็บกันสดๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน สุดยอดมาก ยาวแล้วก็ฝักใหญ่ด้วยนะคะทุกคนฝักยาวนะคะทุกคน สุดยอดมากๆเลยทุกคนนี่ค่ะถั่วฝักยาว นู่นทุกคนดูนู่น โอ้โห สุดยอดมากๆทุกคนความยาวของเขาทุกคนแล้วก็ขึ้นไปอยู่สูงมากๆเลยนะคะ เก็บถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วฝักยาวยาวมากนี่ค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆก็มีนะคะทุกคนนี่ค่ะ ความยาวของถั่วฝักยาวยาวจริงๆนะคะยาวสมชื่อของเขาเลยนะคะเราก็เป็น เกษตรกรนี่แหละค่ะทุกคนเกษตรอินทรีย์นะคะ ปลอดภัยค่ะออร์แกนิกนะคะ